สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาถอนต้น radish เซลล์ radish radish พี่ต้นหมกใหญ่เห็นบัวพี่นะคะต้นต้นนี้นะคะผุนต้นหมกใหญ่ต้นหมกใหญ่โอ้ยคักบัวบัก radish บาดนี้ มีอีกบัวฝนก็ตกมาเด้ซุมนี้บ่ทันได้ใหญ่เสร็จละซุมนี้ก็หัวบ่ทันได้ใหญ่อยู่ทาทาอันนี้ก็หัวบ่ทันได้ใหญ่ปานใดโอ้ยมื้อนี้มันสิได้กินอันเดียวติซุมนี้หัวบ่ทันได้ใหญ่อันฟังทางพุ่นเด้โอ้ยอันนี้ก็หัวใหญ่แล้วพี่ชะดาพวดเอาหัวน้อยๆอยู่นี่หัวมันบ่ได้ปัก อันนี้ก็ต้นใหญ่แล้วเดะนี่ เอาหัวคือเป็นสีจั่งซี้อ๋อดกมาใหม่ติโอ้ยหัวน้อยอยู่พี่ต้นเพียต้นใดอีกเนาะบัดนี้อืมพี่ต้นพริกอะใช้ได้อยู่เนี่ยแต่หัวบ่ทันได้ใหญ่อันนี้หัวมันคือเป็นจั่งซี้หัวมันบ่ลงดินเซาก่อนฝนตก